วันนี้กลุ่มเปราะบางไปกดเงินมาหรือยังครับว่าเงินเข้าหกร้อยบาทหรือเปล่านะครับถ้าใครเข้าแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะสวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับต้อนรับสู่วันศุกร์วันที่สิบกรกฎาคมนี้เรามาดูกันนะครับว่าใครที่จะได้รับเงินอะไรบ้างโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางครับโดยคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เป็นผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดจนถึงหกขวบนะครับที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ไปลงทะเบียนรวมถึงผู้พิการนะครับจะได้รับเงินจำนวนท่านละหกร้อยบาทนะครับสำหรับในปีงบประมาณนี้นะครับเขาจะโอนเงินให้คุณจนถึงเดือนกันยายนนี้นะครับซึ่งอัปเดตเลยสิงหาคมเดือนหน้าเนี่ยวันที่สิบตรงกับวันจันทร์กันยายนเดือนต่อไปวันที่สิบตรงกับวันพฤหัสบดีก็จะได้แบบนี้ในทุกๆเดือนนะครับแต่สิ่งที่พิเศษในเดือนนี้ก็คือคุณจะได้รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า อีก สามพัน บาทสำหรับกลุ่มเปราะบางแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะฮะที่จะได้รับเงิน สามพัน นี้เดี๋ยวเรามาเช็คสิทธิ์กันว่าคุณที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางอย่างแรกเลยผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปสองมีลูกตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกขวบสามเป็นผู้พิการจะได้รับเงิน สามพัน หรือไม่เช็คกันเลยฮะ เอาล่ะเงินกลุ่มเปราะบางนี้นะครับที่จะได้รับเงิน สามพัน บาทนะฮะในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้อย่างแรกเนี่ยคุณต้องไม่ได้รับเงินเราไม่ทิ้งกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่ใช่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ได้เงิน สามพัน บาทจากบัตรคนจนรวมถึงผู้ประกันตนในประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐหากว่าคุณไม่ได้เงินเยียวยากลุ่มที่สตังเนี่ยไฮไลท์สีเหลืองตามนี้นะฮะเท่ากับว่าคุณมีโอกาสได้รับเงิน สามพัน บาทอ่ะทีนี้เรามาดูกันเด็กเด็กแรกเกิดนะฮะจนถึงหกขวบนะครับมีประมาณหนึ่งล้านกว่ารายต่อมาผู้สูงอายุสี่ล้านกว่ารายคนพิการอีกหนึ่งล้านกว่ารายที่จะได้รับเงินนะครับวิธีการรับเงินง่ายมากๆสองช่องทางนะฮะช่องทางแรกคือบัญชีเดิม อย่างเช่นถ้าคุณได้รับเงินกลุ่มเปราะบางอยู่แล้วเป็นประจำที่บัญชีธนาคารเขาก็จะโอนเงิน สามพัน มาที่บัญชีธนาคารของคุณหรืออีกหนึ่งกลุ่มนะครับไปรับที่อบต.เทศบาลหรือเขตที่รับเป็นประจำทุกเดือนเดือนละหกร้อยเนี่ยเวลาคุณได้เงิน สามพัน คุณก็ไปรับที่เดิมเหมือนกันนะครับไม่ยากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้รับเงินอยู่แล้วนะครับหกร้อยบาทหกร้อยบาทหกร้อยบาทแต่ละเดือนและไม่เคยได้สิทธิ์ต่างๆจากความช่วยเหลือของรัฐเลยคุณก็จะได้รับเงิน สามพัน บาทนะครับแต่เขาบอกว่าคนที่จะได้รับสิทธิ์นี้นะครับคือคนที่ให้สิทธิ์ลงทะเบียนหรือว่าได้รับเงินก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนั่นหมายความว่าหากคุณผู้ชมไปลงทะเบียนในกลุ่มเปราะบางสามกลุ่มนี้หลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนั้นคุณจะไม่ได้รับเงิน สามพัน บาทนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมก็ต้องติดตามดูให้ดีสำหรับใครที่ลงทะเบียนหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมว่าเขาจะมีการเยียวยาอะไรเพิ่มเติมสำหรับคนกลุ่มใหม่หรือเปล่านะฮะและย้ำนะครับว่า หนึ่ง คน หนึ่ง สิทธิ์เท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้รับเงินกลุ่มเปราะบางนะครับมีโอกาสได้รับจากการเช็คสิทธิ์แล้วสามารถคอมเมนต์มาได้อยู่จังหวัดอะไรนะครับสตางค์อยากรู้ว่าคุณผู้ชมที่รับชมสตางค์เนี่ยอยู่กลุ่มเปราะบางไหนบ้างเป็นคนสูงอายุไหมเป็นคนพิการหรือเปล่าหรือมีบุตรตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกขวบเข้ามาพูดคุยกันนะฮะวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับเงินหกร้อยบาทขอให้ใช้ให้คุ้มแล้วก็ให้ได้ประโยชน์จากการได้รับสวัสดิการแห่งรัฐมากที่สุดนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดไม่อยากพลาดข่าวสารก็อย่าลืมนะครับติดตามรายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลามีข่าวแจกเงินข่าวสวัสดิการแห่งรัฐในช่อง satangmedia นี้ครับ